แม่ให้นมใช้ครีมทาหัวนมแล้วต้องเช็ดออกก่อนลูกกินนมหรือว่าก่อนปั๊มนมไหมคะแม่แม่ใช้ครีมทาหัวนมของละมุนนะคะ ที่เป็นแบบ food grade นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเช็ดออกก่อนที่ลูกจะกินนมนะคะ หรือว่าก่อนที่จะปั๊มนมค่ะ สามารถที่จะให้ลูกกินนมหรือว่าปั๊มนมได้ตามปกติเลยค่ะ ด้วยอุดมด้วย shea butter และ jojoba oil นะคะ ให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวหนังตรงบริเวณหัวนมและก็ลานนมนะคะ ให้ผิวหนังส่วนนั้นไม่แห้งลดการแตกเจ็บค่ะ เนื้อสัมผัสคือดีไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ สามารถบีบนะคะ แล้วก็ทาตรงบริเวณหัวนมลานนมได้นะคะ หลังจากที่ลูกกินนมทุกมื้อหรือว่าหลังจากที่ปั๊มนมได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งความจึ้งปังของครีมทาหัวนมละมุนนั่นก็คือสามารถที่จะทาบำรุงริมฝีปากนะคะ ของเราได้ด้วยค่ะแม่ ก็ทาไปเลย นี่นะคะ เป็นแบบ food grade นะคะเนาะทาบำรุงริมฝีปากนะคะ ได้ด้วยจึ้งปังแบบนี้นะคะ ซื้อติดบ้านไว้เถอะค่ะนะคะเนาะดังนั้นคือ item นี้นะคะ แม่ที่ให้นมลูกนะคะ ควรมีติดบ้านไว้นะคะ อุ่นใจนะคะบำรุงหัวนมได้บำรุงริมฝีปากได้ด้วยที่สำคัญคือเป็นแบบ food grade นะคะ ไม่ต้องเช็ดทำความสะอาดที่หัวนมลานนมก่อนให้นมลูกหรือว่าก่อนปั๊มนมอุ้ยจึ้งปังค่ะ กดได้ตะกร้าแม่